ใครที่เป็นแฟน Mitsubishi นะครับ โดยเฉพาะ Mitsubishi Triton นะฮะ มาแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ภาพทีเซอร์นี้ก็ถูกปล่อยออกมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ซึ่งก็ปล่อยมาจากทางด้าน Mitsubishi Motor นั่นเองนะ เราก็จะเห็นถึงรูปร่างนะครับ ของเจ้า Mitsubishi Triton ใหม่ในลายพราง ใครที่เป็นแฟนๆของ Mitsubishi นะครับ โดยเฉพาะ Triton ใหม่นั้นรอคอยกันได้เลยนะ บอกได้เลยนะครับว่าบอดี้รถนั้นใหญ่กว่าเดิมแน่นอน Triton ใหม่นับว่าเป็นรถกระบะขนาดกลางรุ่นที่ หก ของทาง Mitsubishi Motor เลยนะครับ ในเจเนอเรชันใหม่นี้นะฮะ มีการปรับปรุงตัวถังให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดูทรงพลังมากขึ้น และที่โดดเด่นอยู่ทางด้านหน้ารถนะครับ นั่นก็คือไฟหน้ารถฮะ เป็นไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับชุดไฟหน้า สาม มิติที่ด้านล่าง และไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี และไททันใหม่นะฮะ จะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ภายใต้การออกแบบที่ชื่อว่า Beast Mode ส่วนขุมพลังทาง Mitsubishi เองนะครับ ก็ยังไม่มีการยืนยันมานะฮะ ว่าจะใช้ขุมพลังอะไรใน Triton Generation ใหม่นี้ แต่ทางด้านสื่อต่างประเทศเองนะครับ มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับปรุงเครื่องเดิมนะฮะ ที่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบ เมื่อเราดูจากในภาพวิดีโอนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเจ้าตัวรถของ Triton ใหม่เนี่ย จะมีความกว้างและใหญ่ขึ้นนะฮะ รวมถึงฐานล้อนะครับ ที่ผมสังเกตดูแล้วมันจะมีความกว้างเท่ากับบอดี้รถเลยนะฮะ แสดงว่าฐานล้อนั้นมันจะมีความกว้างขึ้นมาอีก และการเปิดตัวครั้งแรกของโลกนะครับ จะเปิดตัวที่ประเทศไทยนะฮะ ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ รอกันได้เลย